สบายกันดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะ
เอาเดี๋ยวทักก่อนเนาะ พระทักดีกว่า
จิ้งจก
จิ้งจกทัก <laughs> คุณณัฐรัตนภาคจ้ะ จำได้ไหมเมื่อวานหลวงพี่บอกว่าอะไร
ไว้สินะ
คุณณัฐจำได้ไหม
ตอบ
ไหวสินะ <laughs> นะต้องไหวสินะ <laughs> คุณนิติการธีรปฏิสวิทาจ้ะ คุณบุญยิ่งธรรมรักษาจ้ะ คุณ พิไลพรประทุมจ้ะ คุณยุโรจน์จวนะ คุณนนทนัทภักดิ์รัศมีจันทร์ หลวงพี่ชาญจ้ะหลวงพี่ชาญจ้ะ อาจารย์จะอ้อนสนอเมืองจ้ะ คุณเฉลยศรีพันเพ็ง คุณวิภาเตชานุสรณ์จ้ะ คุณปฏิยาเจตนเสน นี่ อีก8 วันก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดแล้วใช่ไหมจ๊ะ ถึงไหนละ คุณวริยาสาคเรศนะพี่จิงนะจ๊ะ คุณสิริพรจึงวัฒนมงคลนี่พี่ต้อยเนาะ คุณสุทธิวรรณรัตนธรรมจ้ะ อนุโมทนา เดี๋ยวบุญเยอะๆกันทุกคนนะจ๊ะ คุณสายพินเหรอจ๊ะ คุณสายพินเป็นสว่าง เพิ่งมาถึงนะจ๊ะ มีใครของพี่ยังไม่ทักอีกมั้งเนี่ย อ๋อพี่เลอศักดิ์มาแล้ว คุณอุไรวัน เมื่อตอน EP 63 นะเราค้างไว้ จำได้ไหมว่า ที่ นั่งไปถึงจุดที่ มั่นใจว่าถ้าเราอธิษฐานแล้วจะสำเร็จเนี่ย คือมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งอะ พอเราไปถึงจุดนั้นมันจะเหมือน มันทะลุมิติไปอะ และเรามั่นใจว่า ถ้าอธิษฐานตรงนั้นแล้วมันจะสำเร็จนะถ้า ยังรู้สึก จำไม่ได้ก็ย้อนไปดูได้นะ <laughs> EP 63 ทีนี้ ที่ไปถึงนะคือวันที่ 24 จากนั้นก็พยายามเรื่อยมาเนาะ พยายามเรื่อยมาเลยเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 24 25 26 27 28 29 30 31 1 2 3 4 วันนี้วันที่ 5 เนี่ย 12 วัน ก็ยังไปไม่ถึงเลย ก็ยังไปไม่ถึง แต่แม้ว่ายังไปไม่ถึงนะ แต่มันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ ค่อยๆดีขึ้นนะ คือหลวงพี่เนี่ย ตอนนี้นะ ตั้งนาฬิกาปลุก ตีสองอ่ะ ก็จะตื่นประมาณเนี้ย บางวันก็ตีสองบางวันก็สองกว่าบางวันก็ไม่ถึง แล้วก็นั่งเรื่อยมานั่ง ก็ ก่อนฉันเช้าต้องให้ได้อย่างน้อย3 ชั่วโมงนะ ก็3มั่ง4มั่งอะไรเงี้ย ฉันเช้าเสร็จก็ต่อ5มั่ง6มั่ง แต่ก็ไม่ต่ำกว่า6นะแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่าแม้มันจะยังไม่ถึงจุดที่เราตั้งใจหรือปรารถนาจะไปถึงนะ แต่อะไรหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ก็เลยคุยกับ ทีมงานว่า เรามาเปิดโครงการนั่งสมาธิ ช่วง ตีสามดีไหม <laughs> มานั่ง <laughs> นั่งตั้งแต่ ตีสามครึ่ง คือตื่นตีสามนะ ตีสามมาตื่นพอตื่นแล้วก็บริหารขันธ์ ล้างหน้าล้างตา เอ็กซ์ไซส์ให้มันหายง่วงอย่างเงี้ย แล้วก็มาเข้าซูม พร้อมกันตอนตีสามครึ่ง ถึงกี่โมงดีอันนี้ต้องถามความเห็นแล้ว จะเอาถึงกี่โมงดีเนี่ย เจ้าตีห้าดี หรือตีห้าครึ่งดี โอ้คุณนิติการบอกว่าดีเจ้าค่ะ ต้องถามกันนะไม่ใช่หลวงพี่ตื่นมาเปิดซูมเห็นหลวงพี่อยู่คนเดียว โอ้ถ้านั่งคนเดียวก็ได้ไม่ต้องเปิดซูม ต้อง <laughs> ถามดูก่อนเนี่ย เพราะรู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ยมัน แหม มัน ก้าวไปสู่ความตายทุกวันเนี่ย จำได้ไหมหลวงพี่เคยบอกว่า ดวงธรรมได้ทำให้เป็นกายมนุษย์เนี่ย มันมีดวงตายอยู่ มันมีดวงตายอยู่นะ และดวงตายเนี่ยมันโตทุกวัน และถ้ามันโตเท่าดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์เมื่อไหร่คือตาย แต่สำคัญคือเราไม่เห็นนะนี่ สำคัญเราไม่เห็นเนี่ย ว่ามันโตตอนนี้มันโตไปถึงไหนแล้วเราไม่เห็นเนี่ย ถ้าผู้มีรู้มีญาณก็ว่าไปอย่างท่านเห็นเนาะให้เราไม่เห็น ดวงแก่ไม่เห็น แต่พออนุมานได้ <laughs> ว่าดวงแก่โตหรือเล็ก ดูจากสังขารเนี่ยถ้าดวงแก่โตก็ ง่อมเยอะ ดวงแก่เล็กก็ง่อมน้อย ดวงเจ็บแม้เรายังไม่เห็นแต่ก็พออนุมานได้ ใช่ไหม ว่าถ้าดวงเจ็บโตแล้วป่วยเยอะ ดวงเจ็บเล็กก็ป่วยน้อย แต่ดวงตายเนี่ยเห็นก็ไม่เห็น อนุมานก็ไม่ได้ ว่ามันจะโตถึงไหนแล้วแล้วก็จะโตเท่าดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ เลยอะ รีบนั่งเลยว่าและนั่งช่วงนี้นะเป็นนั่งช่วงที่ อุ้ย เลยเวลาเลยเชียร์ไปเรื่อย เอาไหมเอาไหม ยังไม่ต้องตอบก็ได้ไปคิดก่อนนะนี่ไปคิด ถ้ามีคนเข้าโครงการเยอะเดี๋ยวคุณพี่จะเปิด ถ้ามีน้อยก็นั่งคนเดียว พอไม่ว่าเปิดหรือไม่เปิดหลวงพี่ก็ตื่นตีสองนั่งอยู่แล้วเป็นปกตินะจ๊ะ คุณนงธนัทภักดีเจ้าค่ะถ้าคนเดียวกำลังใจไม่พอค่ะ โอ้ คุณธัญรัตน์บอกดีเจ้าค่ะ อ้าวเดี๋ยวเราปฏิบัติธรรมกันก่อนนะจ๊ะ